ค่ะเจอกันอีกครั้งนะคะต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยเนี่ยก็บอกว่าเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะเขียนคำอ่าน ก่อนที่จะเขียนคำอ่านเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะว่าก็กำหนดคำอะไรมาให้นะคะเอาคำที่หนึ่งพร้อมๆกันนะคะอ่านไปด้วยนะคะมอะมะ จออะจะ ตออาตา ยออายา หออาหา วออีวิ ปออีปี มออีมี ดูนะคะคำว่ามออะมะ พยัญชนะตัวอะไรเอ่ยมอม้าสระอะใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันนะคะ โม อะ โม อะ มะ อ่ะ อ่านมาพร้อมกันเลยค่ะ ม อะ มะ อะ มอะ มะต่อไปอีกคำหนึ่งคำว่าอะไรเอ่ย จออะจะใช่ไหมคะพยัญชนะต้นตัวอะไรเอ่ยจอจานสระอะเราก็เขียนเป็นคำอ่านไว้ว่า จอ อะ จะ อ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ จอ อะ จะ อีกครั้งนะคะ ม อะ มะ จอ อะ จะ นี่คือการเขียนเป็นคำอ่านนะคะเดี๋ยวลูกลองฝึกทำดูนะคะ เนี่ย เขาให้คำมาคำว่ามอะมะลูกก็เขียนเลยมอะมะ คำว่าจะก็จออะจะ ตาก็ตอ อาตา ยออายาก็เหมือนกันนะเขียนไปเลยลูกหออาหาวอยวิปอ อีปี มออี มีพร้อมกับเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ